ลมหายใจแผ่วเบา ผมยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านเรือนรถม้าหลังเก่า ลำปางยามนี้เงียบจนน่าขนลุก อากาศเย็นยะเยือก สัมผัสได้ถึงเหงื่อเย็นที่ซึมตามไรผม ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เสียงไม้ลั่นดังมาจากข้างใน เหมือนมีใครขยับตัว ผมกลั้นหายใจ ฟังเสียงรอบข้างอีกครั้ง เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง แล้วก็ได้ยินจริงๆ เสียงกีบม้า ชัดเจน ก้องกังวาน ดังมาจากตรอกแคบๆข้างบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครสักคน เสียงกีบม้า ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ผมมองไปที่หน้าต่างไม้บานเก่า มันค่อยๆ แง้มออก ทีละนิด ทีละนิด ในความมืดมิด ผมเห็น เงาตะคุ่ม เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น หน้าต่างเปิดกว้าง เงายื่นมือออกมา ไม่ได้ตั้งใจจะจับ ไม่ได้ตั้งใจจะคว้า แค่โบก ช้าๆ